ลูกสาวมาก่อนนะคะ ปีไก่ได้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ปีนี้ได้รถเก๋งคันหนึ่ง ปีหน้าเอารถหกล้อ
อ่าสักครู่ค่ะ ยังไงสิได้เศร้าเป็นหนี้
เอา บ่เศร้าต้อง
บ่
เขาต้องเป็น
มันเศร้าบ่ได้เห็นว่าค่ะ
เราต้องเป็นทุกหนี้เขาจะรู้จัก
โทษนะคะ
เขาเรียกว่าคนเป็นหนี้คนมีเครดิตนะคะเราต้องเป็นหนี้ค่ะเราต้องใช้หนี้งวดรถให้หมดเร็วๆแล้วก็จะเอาคันใหม่นะคะ
บ่ฮอดห้าปีดอกโอเคเรียบร้อย
เอาปี ปีกายนี่สิซื้อสดได้มอเตอร์ไซค์เขาบ่ให้ซื้อเนาะหอยเนาะ
แต่ยัง ก็ต้องรอ
เขาบ่ให้ซื้อปีกายนี่
ทางนู้นก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ให้ค่ะ
ข้อมือ
อันนี้ออกได้เลยนะ แล้วก็เวลาที่
ทะเบียนรถมีโซ่
มันจะมีข้อความเข้าใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เนี่ยมันจะเป็น Honda ใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
แล้วมันจะมีข้อความเข้าตรงนี้อีกทีหนึ่งมันจะเป็นแบบสอบถาม
ค่ะ
ถ้ายังไงถ้าเกิดมีแบบสอบถามไปรบกวนนิดนึง ขอคะแนนหน่อย
ได้ได้
สิบสิบสิบเท่านั้น
ได้ได้ค่ะ
ต้องมีค่าให้คะแนนด้วยค่ะ พี่น้องอันนี้คือพนักงานอันติดสินบนไว้แล้วค่ะต้องสิบสิบสิบเท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่สินบนอันนี้ขอ
เอาขอเหรอ
อ่า อันนี้เป็นคู่มือรถนะคะ เอกสารต่างๆ ถ้าเกิดว่า สงสัยตรงไหนทักมาถามพี่ได้ แต่ถ้าอ่ะอยากจะรู้ว่าตรงไหนเขามีทำงานอะไรยังไง เปิดดูในนี้ได้เลย
อ่านค่ะ
จ้ะ
แนะนำให้อ่านเนาะ
ก็จะเยอะนิดนึง
เออ เออ หน้าไหนหน้าไหนอะไรยังไงแต่ขึ้นขับรถมันก็น่ะหอยขึ้นไปนั่งมันก็น่ะคือบ่
อ่า อันนี้เอาไว้
ครับเป็นอยู่
ขึ้นไปนั่งข้างคนขับนั่น เออดู
เอาครับไปเองได้
ก็จะไปเรียนขับรถอยู่
เออ
เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าสามารถกดได้สองวิธี
มีโอ้ยเวลาก่อน
เอาไป
เอา
สองแบบ
ฉันสินั่งน้ำดอก
แฟนมาคือใช่ปะ
กดแบบ manual แบบ manual นั่นคือเหยียบเบรกแล้วก็กดลง
เออ
แบบ auto คือคาดเข็มขัดนิรภัย เหยียบเบรกเข้าเกียร์แล้วออกรถได้เลย
เออ
อ่า รถเขาตัวเบรกมือค่ะเขาจะกดให้อัตโนมัติ
เนี่ย คือค่ะ คือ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 
นะคะ
คือปะ
คือคือขนาดเบิ้ง
เบรกโฮอยู่ด้านล่าง
เออ
เผื่อว่าปรับแบบข้อมือ
เออคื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 อ
ใช้งานได้เลยนะคะ
ขาอะไรอยู่ดอกขาพวกเนี่ยขาเงาอยู่
ใช้งาน
แง่ว่าสั่นกับปรับได้ยี่ดอกเออนั่นคืออยู่คืออยู่
เชื่อได้เลย เออ กดตกลงนะคะ ในการที่สตาร์ทหรือว่าจะกดตกลงนะ
ขับขี่ปลอดภัยหมดงวดไวๆนะคะ